พว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป.1 ภาษาไทย วรรณคดีและวรรณกรรม
โรงเรียนของเรา วันจันทร์เปิดเทอมใหม่ แก้วดีใจได้ไปโรงเรียน แก้วเตรียมจัดเครื่องเขียนดินสอเรียงไว้ครบครัน ครูยืนตรงประตู แก้วไหว้ครูยิ้มสุขสันต์ เพื่อนเดินตามมาทัน เกี่ยวก้อยกันชวนพูดจา เข้าห้องพบเพื่อนเกลอ ฉันและเธอต่างหรรษา เข้าเรียนตรงเวลารู้หน้าที่มีวินัย ยามเรียนแสนสนุก เด็กทุกคนต่างตั้งใจ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ไว ต่างใส่ใจในการงาน เวลาอาหารกลางวัน นั่งรวมกันรับประทาน ทุกคนกินหมดจาน ทั้งคาวหวานน่าชื่นชม ยามเย็นเล่นกีฬา ใช้เวลาอย่างเหมาะสม นักเรียนต่างเกลียวกลม ตั้งชมรมจิตอาสา พวกพี่มาดูแลช่วยน้องแก้ไขปัญหา ชวนน้องช่วยรักษาสนามหญ้าให้น่าดู แก้วแสนภาคภูมิใจที่ได้เป็นศิษย์ของครู มีสุขที่ได้อยู่ได้เรียนรู้คุณธรรม โรงเรียนของเราน่าอยู่ มีคุณครูผู้เลิศล้ำ พวกหนูจะจดจำคำสั่งสอนของคุณครู ให้นักเรียนสังเกตเครื่องหมายหรือสัญลักษณ์ในโรงเรียนนะครับ เช่น ห้องสมุด มีหนังสือสนุกๆให้อ่านมากมาย โรงอาหาร รับประทานอาหารให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สนามเด็กเล่น เล่นให้สนุกอย่างระมัดระวัง ห้องส้วม หลังขับถ่ายต้องล้างมือให้สะอาด ห้องพยาบาล เจ็บป่วยมีคุณครูช่วยดูแล